วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ ในฟานจี้แถ่งซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยในฟานจี้แถ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการสภาแห่งชาติด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนและการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมาก่อน นายจาโลสลาฟเอาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสโลวักประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสโลวักประจำประเทศไทยนายจาโรสลาฟเอาเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมนโยบายสหภาพยุโรปสองกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นางโคโลเนอปูฮามิลาเกชามินดาอิโนกาโคโลเนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทยนางโคโลเนอปูฮามิลาเกชามินดาอิโนกาโคโลเนเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมตะวันออกกลางกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นายคิฟติเนสลินเซ่คิมโวเล่ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเคนยาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเคนยาประจำประเทศไทยนายคิฟซิเนสเลนเซ่คิมโวเล่เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียออสตราเลเซียและหมู่เกาะแปซิฟิกกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นางเซลาฟแอร์ซอยซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทยนางเซลาฟแอร์ซอยเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นายโอวิคูโรมาโอโรกุลเจบาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทยนายโอวิคุโรมาโอโรกุลเจบาเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการหนังสือพิมพ์ The New Diplomat สหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียมาก่อน วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้จัดทำหนังสือเฉลิมราชภัตราเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหนังสือเฉลิมราชภัตราจำนวนสามร้อยเล่มเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมจำนวนสองผืนแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี หนังสือเฉลิมราชภัตราจัดพิมพ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา สี่สิบสาม พรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทรงน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านการส่งเสริมอาชีพหม่อนไหมแก่ราษฎรและการส่งเสริมเอกลักษณ์และภูมิปัญญาผ้าไหมรวมถึงการส่งเสริมให้คนไทยสวมใส่ผ้าไหมในทุกโอกาสโดยรวบรวมพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินไปในโอกาสต่างๆและฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมที่มีความงดงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของผ้าไหมในแต่ละพื้นถิ่นซึ่งเป็นการเผยแพร่ความงามของผ้าไหมไทยสู่สายตาชาวไทยและชาวโลก